จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆเปิดมาเซอร์ไพรส์เลยนะ
เซอร์ไพรส์ไหม <laughs> ต้องถามพี่ๆแฟนคลับว่าเซอร์ไพรส์ไหมแต่เราก็ คิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าเราก็ ซ้อมมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็อยากจะให้พี่ๆเขา enjoy ด้วยโชว์ของเราด้วย
แต่อย่างวันนี้มีโชว์ไหนที่กลัฟรู้สึกว่าแบบอยากให้แบบแฟนๆคลับได้ดูมีโชว์ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ
อืม
อันนั้น special ที่สุด
เอาเป็นทุกโชว์เลยแล้วกัน
อื
เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำทุกโชว์เหมือนกันครับ
ม
เกสในคอนเสิร์ตเหรอครับ
guest มีครับ แต่ว่าเรายังอุบไว้ก่อนแล้วกัน หรือพี่ๆน่าจะเจอกันแล้วตะกี้
อ๋อ
ครับ
ย้อนกลับไปตอนวันเกิดนิดนึงครับ
ครับผม
ติดเทรนด์โลกด้วย
เออ
อ่าใช่ครับก็ เป็นวันเกิดครั้งแรกของเราที่ได้มีโอกาสติดเทรนด์โลกเพราะอย่างปีที่แล้วเราก็ยังจัดแบบเป็นแบบงานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นงาน
เออ
fan meet ตอบแทนพี่แฟนคลับเป็นงานเล็กๆครับแต่ว่าครั้งนี้เราก็ เล่นใหญ่เลยครับให้พี่แฟนคลับเพราะว่าพี่แฟนคลับก็เยอะขึ้นมากกว่าจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะด้วย
อืม นอกจากแบบติดเทรนด์โลกแล้วคือแบบว่าโปรเจกต์วันเกิดของเราคือมันก็แบบกลายไปอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับ อย่างที่ประเทศไทยก็ จะมีแบบตามแบบเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าสยามอะไรพวกเนี้ยครับเราก็ได้ขึ้นป้ายเบลเลอร์เลย แล้วก็แบบคนเดินผ่านไปผ่านมาก็อาจจะได้รู้จักเราเพิ่มมากขึ้นด้วย
กลายเป็นกัดครองเมืองไปเลยตอนนี้
โอ้ก็ยังไม่ขนาดนั้นมั้งครับ
อ่า
อืม แล้วก็เหมือนช่วงก่อนหน้านี้เราก็ทั้งฝึกซ้อมแรปด้วยแล้วก็เต้นด้วยอะไรอย่างนี้มันจะพัฒนาขึ้นแบบว่าแฟนคลับจะเห็นแบบการพัฒนาของกลัฟเลย
ใช่ครับ อืม ก็อย่าง เอาวันนี้เอ้ย spoil ปะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ spoil
เดี๋ยวคอนจะเริ่มแล้วเดี๋ยวคอนจะเริ่มแล้ว
ไม่ spoil ใช่ไหม วันนี้ก็จะได้เห็นผมแรปด้วยแต่ว่าจะแรปอะไรยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับ
มีคนให้กำลังใจเยอะไหมครับในการซ้อมหรือว่าอะไรครับ
โอ้เยอะครับเยอะมากๆครับเขาจะแบบทักมาแบบเออสู้ๆนะอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็พี่คนนั้นแหละครับ
อ่า
นี่ยังไม่ได้ถามเลยนะพูด
เออ
บอกไว้ก่อนเดี๋ยวน่าจะต้องถามแน่ๆครับ
อ่ะงั้นพูดถึงลุคตอนนี้ก่อน อันนี้คือใครเป็นคน create ให้คะ
<laughs> พี่ hair stylist ครับอยู่ไหมครับไม่อยู่ครับพี่ต้อมครับเป็นช่างที่แบบทำผมค่อนข้างบ่อยเขาก็จะแบบรู้ว่าอยากให้ผมเนี่ยทำผมทรงไหน
อืม
ทำทรงไหนจะออกมาดีเขาก็วันนี้ก็เป็นแนวใหม่จะเป็นลักไซที่แบบทุกคนไม่เคยเห็นซึ่งผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันครับ
เปลี่ยนลุคใช่ไหมวันนี้ถือว่าเป็นการ
ใช่ใช่ครับ
เปลี่ยนกี่ลุคครับวันนี้ในคอนเสิร์ต
เอากี่ลุคน่าจะ8ครับ
อื
ประมาณ8
ม
ครับ
ครับพูดถึงเรื่อง photobook นิดนึงแฟนๆบอกอยากให้เปิด pre
อะไรนะครับ
แฟนๆอยากให้เปิด pre photobook ใช่
ก็ รอนิดนึงครับ เดี๋ยว
มีแน่ๆเนาะ
น่าจะมีครับ มีแหละครับต้องมี
โอเคแล้วหมายความว่าถ้าสมมติว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตนี้มันก็จะมีคอนเสิร์ต Boyfriend อีกอันนั้นเราเริ่มเตรียมตัวไปหรือยัง
อ่า โอ้ย Boyfriend ผมยัง <laughs> พูดตรงๆก็ยังเลยครับตอนนี้เราก็โฟกัสกับคอนเสิร์ตนี้ให้มันผ่านไปให้เรียบร้อยก่อนแล้วหลังจากนี้เราก็ค่อยไปโฟกัสกับ ของ Boyfriend ครับก็มีเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ครับผม
อ่ะพูดถึง กระแสเรื่องTharnType หน่อยเป็นยังไงบ้างคะ on มา
โอ้
5 EP แล้ว4-5 EP แล้ว
ก็สำหรับตัวผมผมก็โอเคนะเพราะว่าเราก็ได้ดูการแสดงของเราแล้วก็ดูการแสดงของเพื่อนๆทุกๆคนที่ได้มาร่วมกันในซีซั่น2นี้เราก็มองว่าเออมันก็น่ารักดีเคมีคู่อื่นเขาก็เข้ากันดีครับ
แต่แฟนๆให้กำลังใจเยอะใช่ไหม
ใช่ครับก็ขึ้นเทรนด์ที่หนึ่งทุกครั้งครับ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้กราฟฝากผลงานหน่อยรวมถึงคอนเสิร์ตนี้
ครับก็ฝากติดตามTharnType The Series ซีซั่น2ด้วยนะครับผมต่อไปก็เป็น EP 6 แล้วก็ น่าจะมีเรื่องแบบ เกี่ยวกับ ความรักของTharnTypeเข้ามาเกี่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยครับแล้วก็ฝาก คอนเสิร์ต Be My Wonderful Emoji ครั้งนี้ด้วยครับผมก็เต็มที่มากๆครับแล้วก็จะมีโชว์หลายๆแบบให้พี่ๆได้รับชมกันครับผม